พลอยสตาร์นะครับ พลอยสตาร์ พลอยสตาร์ที่เรา เห็นนี้เป็นพลอยสตาร์ ที่มีดาวครับชัดนะครับ เป็นดาวชัดนะ 6 เม็ดนี้ก็สวยนะครับมีสีเหลืองครับ พลอยสตาร์เมืองไทยนะครับ ที่นับวันจะหายากนะครับ แต่เราก็เป็นแหล่งพลอยสตาร์นะครับ ถึงให้ดู หลาย กล่องนะครับ เป็นพลอยสตาร์ที่แท้เลยครับ ถ้าที่นี่ไม่แท้ก็ไม่ต้องดูที่อื่นแล้วครับ เพราะมันแท้ นะครับ สนใจก็โทร 087-1505601 ครับ